สำหรับลูกค้าที่ติดตามผลงานมานะครับ สามารถเข้าไปย้อนดูคลิปการส่งมอบ รถใหม่ป้ายแดงย้อนหลังได้นะครับ ก็คือใน playlist ที่ผมตั้งไว้นะฮะ จะมีทั้งปี 2563 และ 2564 นะครับ ลูกค้าสนใจคลิปไหนก็เข้าไปคลิกได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ขับเข้าไปคอมเมนต์รายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทั้ง2ช่องทางที่สามารถติดต่อได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถใหม่ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถยนต์ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ กับคันนี้กับเคสนี้กับรุ่น CAB4 1.9S สีขาวคันนี้นะครับ กับ FC ที่อยู่แถวปทุมธานีนะฮะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ ลูกค้าติดตามมาในช่องนะครับ ก็อยากรู้ว่าที่ผมลงโฆษณาไป ได้จริงไหมของแต่งของแถมหรือออปชันอื่นๆ ที่ลงไว้ลูกค้าก็เลยบอกว่าขอลองดูหน่อย ลองทำเรื่องดูแล้วก็ลองเซตอุปกรณ์มานะครับ ผมก็บอกว่าก็ได้ตามนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มเติมก็แจ้งความประสงค์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจ้งราคาไป ลูกค้าก็เลยบอกว่าโอเคพี่ผมเอาตรงแบบนี้แหละ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์บางอย่างให้ผมหน่อย เพราะว่าผมอยากได้รถ ที่มันสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าเป็นรถคันแรกของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นกับ FC ที่อยู่จังหวัดปทุมธานีฮะกับรุ่น CAB4 1.9S สีขาวคันนี้นะครับ เขาบอกได้เลยครับคันแนวแต่งแบบนี้ผมว่าก็สวยไปอีกแบบนะฮะสำหรับ FC นะครับขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น CAB4 1.9S นะครับ เกรด S เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้สีขาวการตกแต่งคันนี้ ก็ลูกค้าจัดตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับการตกแต่งคันนี้ก็ มีเนี่ยฮะด้านนอกก็คือใส่ล้อ TE 37หยอดแดงนะก้านตรงนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางฮีโร่นะครับ R11 นะครับ ล้ออยู่ในโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับ ล้อนะฮะส่วนยางฮีโร่แบบนี้เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับตรงนี้ต้องบอกนิดนึงนะฮะไซส์255 50นะครับไซส์นี้คันนี้กดหน้าลงมา1นิ้วนะครับ ส่วนด้านท้ายก็ใส่ซีรีส์เท่ากันนะฮะ255 50แล้วกดหลังลงมา2นิ้วนะครับ ยางแบบนี้เพิ่มเงินนะฮะแต่ล้อไม่เพิ่มนะครับปกติถ้าล้ออยู่ในเงื่อนไขก็จะใส่ซีรีส์ที่เล็กกว่านี้นะครับหน้า245 45หลังก็คือ275 40นะครับ เงื่อนไขล้อ ยางที่อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับตรงนี้ สำหรับทรงคันนี้ก็ โหลดไม่เยอะนะครับเน้นใช้งานเพราะว่าต้องการใส่ยางใหญ่แล้ววิ่งทางไกลนะครับส่วนด้านท้ายก็คือมีใส่ค้ำหลบป้ายแล้วก็ติดตั้งท่อซิ่งนะครับตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะท่อซิ่งนะครับ ส่วน ด้านในจริงๆครับรถคันนี้ติดเลือกโปรก็คือเลือกโปรเบาะหนังนะครับนี่ฮะ มีการติดตั้งเบาะหนังก็สวยงามนะครับเบาะหนังดำด้ายแดง เย็บตะเข็บใหม่นะครับสำหรับรุ่นโมเดล 2022 แบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ก็เย็บให้ทั้งคันนะครับ เบาะเย็บใหม่นะครับเอาเบาะผ้าเดิมออกแล้วก็ใส่เบาะหนังใหม่เข้าไป รวมกระทั่งถึงแผงประตูนะครับตรงนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านในก็ เช่นกันนะครับด้านหลังก็นี่ฮะทำใหม่หมดแล้วฮะตรงนี้เพิ่มความหรูเพิ่มความสวยเข้ามาแบบสวยมากนะครับ เห็นแล้วน่าขับมากนะครับสำหรับเบาะหนังแบบนี้นะครับนี่ก็คือเป็นโปรเบาะหนังนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มแค่ขนาดยางซีรีส์ที่ลูกค้า ต้องการใส่ยางที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนาะเพราะซื้อรถครั้งหนึ่งก็อยากได้ยางดีๆ ใช้นานๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาการตกแต่งทรงแบบนี้ก็ดูคันนี้ไว้เป็นต้นแบบได้เลยนะครับสำหรับการตกแต่งนะครับหรือว่าชอบแบบไหนยังไงก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ ถูกใจไหมครับ ลองฟังเสียงไหม ของเรามีท่อด้วยนี่ กุญแจ ได้ ขับได้เนาะ
ก็พอได้อยู่ครับแต่ขับไม่แข็ง
ใบขับขี่มีใช่ไหมครับ
มีครับ
โอเคลองบิดสตาร์ทดูก็ได้ เกียร์ว่างนะ อันนั้นว่างแล้ว อันนั้นเกียร์ถอย เปิดฝากระโปรงหน้าดูกันนะ นั่นแหละ เราประกันใหม่ทุกคันเพราะไม่มีค้างสต็อกอยู่แล้วตอนนี้ มีแต่ไม่พอขายครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับคุณพ่อสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับ ใช้ดีบอกต่อแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ